เฮ้ยอุนั้นอะไปรู้สีเกือบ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 ไอนี่กลับไม่ได้เรื่องนขะเร่องลายเลาเป็นนี่ยังไปหาไปถอเลายเป็นอยู่นี่มีมรเดิมเยอเลยว่ะอะเดียวเยอแม่ไม่รู้ว่าแม่โอเดี๋ยวนักทุนครับตซวนี้ช่วยได้เยอะเลยัวไปเยอะกาลิ ครับไปตัดสึกสบผมไปดูนี่กันครับผมดีป่ะเดี๋ยวนี่อีกทีเดียวนะอ๋อถูกที่นี่นี่ๆ จะ่ปเงยมากนะคนเด็กอันเดิมแม่งหน้าแม่งดูจริงผมว่าใบคุณมันกินนามานหนักวะไม่มีใครเลยอ่ะหนักวะ่ไม่มีใครเลยนี่คนหนึ่งไม่รู้จักเลยมันาดขาววะหรือขอดำอ่ะไม่ไม่ใช่รู้สึกว่าจะเป็นที

เอาไปขนาดนี้เลยนะครับจอดดีจอดดีเอาเอาไปขนาดนี้เลยนะมันดันดับนี่เอ้ยเมื่อกี้นี่พี่ไม่ถ่ายไว้นี่ดันมันดับโอ้โหช่วงเขาขึ้นจอดเลยเท่มากเลยครับเมื่อกี้ไม่ถ่ายนะนี่ไม่โผล่เป็นไงวะนี่เขาดันดับเขาหลังคุณทำอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นแบบพ่อไม่ถามถามอีถามดีเอาหน่อยอ่ะมันดันดับแค่ตอนแรกอ่ะนี่ เดี๋ยวโมแมนี่อะไรวะคุณทำอย่างนี้มาเลยเนี่ยแล้วอ่อนานนิยายเอาสมก็ปักลงไปอันนี้เข้าไปล็อกพอจอดปั๊บแก็วิ่ผมก็พี่จะได้สารให้พวกผมขับพีไ่ไปบอกก่อนเอ้ใส่เข้าไปล็อก